เปรี้ยวสิพาชมอันต้นกระเทียมเปรี้ยวนะจ๊ะเห็นบ่ ขนาดติดลบเนาะเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ เปรี้ยวก็สิเก็บกินตั่วเก็บกินฮอดได้ปีหน้าพู้นล่ะ นี่ลูกค้า อันนี้ลูกค้าปลูกมาให้ นี่ค่ะ มันก็แตกหน่อก็สิงอกของมันเองปีหน้าอันนี้เป็นบรอกโคลีเด้อจ้ะเปรี้ยวปล่อยเขาไว้เนี่ย ก็สิเกิดขึ้นมาเป็นเมล็ดพืชพันธุ์ เปรี้ยวกะ อ๋อ Tack så mycket นี่ก็เป็นต้นหอมที่เปรี้ยวเอาหัวเสียบไว้เด้อจ้ะ เขาก็แตกออกมา ถ้าเปรี้ยวตัดใบกินแล้วเขาก็ป่งออกมาอีก อันนี้ผักเคล เพื่อนบ้านปลูกมาให้เปรี้ยวก็เก็บไว้ แล้วก็ตัดกินเรื่อยอะจ้ะ เห็นบ่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาทนหนาวอะจ้ะ เขามีประโยชน์มากเลยนะผักตัวนี้ วิตามินสูง สารอาหารสูงอะจ้ะ นี่ก็มีอีกส่วนหนึ่งหัวหอม เห็นบ่จ้ะถ้าตัดใบไปกินเขาก็เกิดงอกขึ้นมาอีกคือเก่า <laughs> หัวหอมนี่เขาทนหนาวอีหลี ก็เก็บกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ